ช่องหวยเด็ดหนึ่งร้อยหนึ่งสวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางตัวล่าหวยหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันนะครับ แนวทางตัวล่าหวยหุ้นไทยวันนี้ครับ วันนี้แอดให้ล่าไปที่ สอง นะครับ ชุดเจาะครับวันนี้จัดไป ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ล่าเม็ดเดียวเน้นๆวันนี้จัดไปที่ ยี่สิบห้า นะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ ช่องหวยเด็ดหนึ่งร้อยหนึ่ง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ พี่ๆผู้ติดตามท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่อง สามารถสมัครมาชิกรายเดือน กับทางช่องได้เลยนะครับ ช่องหวยเด็ดหนึ่งร้อยหนึ่งขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ